สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมมีความฝันของพ่อศักดิ์ครับมาเล่าให้ฟัง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพ่อศักดิ์ถูกเลขบนครับคือหนึ่งเก้าความฝันของเรานะครับเนาะหลายคนอาจจะได้ยินชื่ออยู่ที่ว่าเกี่ยวฝันมาพระตกน้ำตายแน่สร้างเหยียบแน่ คือเลขของเราเข้ามาหลายงวดครับแต่ก็งวดล่าสุดคือ เราฝันว่าเกี่ยวกับเลขคือหนึ่งเก้างวดนี้ เราฝันต่องวดครับเราก็เลยอยากเล่าความฝันตัวนี้ให้ทุกคนได้ลองฟังมึงครับ ถามว่าเป็นเลข มากบ่ พอเราตอบเลยคือคือเราจะซื้อ เราจะซื้อไว้เลยแหละครับ คือความฝันของที่ว่าเราฝันเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือเราฝันครับ <coughs> เราฝันว่ารถยางแตกครับ เด็กน้อยนักเรียนนั่งในรถเนี่ยเต็มเลยฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลย รถยางแตก คือชีวิตจริงเนี่ยคือ เรากับบ่ได้ขับรถส่งนักเรียนไดแต่ว่าในความฝันจู่ๆบ่ฮู้ว่าเราขับรถส่งนักเรียนได้จังไดเราบ่ฮู้กัน คือ ในความฝันเราบอกว่า ช่วงประมาณเช้าๆแล้ววะ ก่อนที่ว่าเขาสิพาเด็กน้อยไปโรงเรียนครับประมาณ เจ็ดโมงเช้าเราขับรถครับเราเป็นคนขับรถเด้เราเป็นคนขับรถให้เด็กน้อยนั่งเด็กน้อยนี่คืออายุไม่เยอะครับ ประมาณป สี่ ป ห้าแล้ววะแต่ว่าเต็มรถเลยเด้ คือรถคันนั้นคือไม่ใช่รถตู้ครับเป็นรถกระบะสองแถว เด็กน้อยก็นั่งอยู่ในรถ และก็เล่ากับเป็นคนขับครับ จะฮอดโรงเรียนแล้วแล้ววะ จะฮอดโรงเรียนแล้วแต่จู่ๆมันเหยียบหยังสักอย่างครับ ระเบิด มันแตกยางมันแตกครับ ยางแตกเลยครับมันนี่เด็กน้อยนั่งอยู่ในรถฮ้องว่าสั่น ฮ้องฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลยเด็กน้อยมันย้านครับ เราก็สิบ่ฮู้จังได๋เนาะเราก็ขับไปเรื่อยเนาะ คือช่วงที่ว่าในฝันเพิ่นบอกว่าช่วงที่ยางแตกนี่คือเพิ่นก็ยังขับเลยครับเพิ่นก็ยังขับบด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 ไปเรื่อยนะเพื่อที่จะให้ถึงโรงเรียนใช่นะ เราบอกว่าถ้าหากว่าข่อยจอดเนี่ยคือเด็กน้อยมันสิไปโรงเรียนบ่ทันแต่ในความฝันคือเพิ่นว่าเพิ่นพยายามขับรถเนี่ยคือบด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 ให้มันไปฮอดโรงเรียน นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าเด็กเด็กน้อยในรถคือมันฮ้อง มันฮ้องไห้เต็มคันรถเลยคือมันอยากจะลงใช่นะ มันอยากลงจากรถเพราะว่ารถมันยางยางมันแตกแล้วก็มันขี่แบบ ปึ๊บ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 รถมันส่ายจังซี่ครับเด็กน้อยมันก็เลยย้าน แต่พ่อศักดิ์นี่คือ เพิ่นบ่จอดรถเด้ เพิ่นบ่จอดรถเลยเพิ่นก็ขับรถแบบส่ายซ้ายส่ายไปขวาส่ายมาสิคือเราก็ขับรถไป เรื่อยๆครับ ขับรถเกือบฮอดโรงเรียนแล้ว เกือบฮอดโรงเรียนครับ <coughs> แต่ไม่ถึงโรงเรียนฮู้บ่ครับเป็นหยังเราบอกว่า นอกจากรถยางแตกแล้ว แถมรถมายางหลุดอีก หมายถึงว่าล้อหลุดครับ สองซ้อน หมายถึงว่าโชคร้ายสองซ้อน รอบแรกคือยางแตก ยางแตกบ่พอจะถึงหน้าโรงเรียนแล้ว มาล้อหลุดอีกวันนี้ เด็กน้อยยิ่งไห้สนั่นหวั่นไหวเลยครับ แทนที่เราจะจอดรถแล้วก็ให้เด็กน้อยย่างไปก็ได้เด้เพราะว่ามันมันเหลือบ่ไกลสินะ แต่ว่าเด็กน้อยก็บ่ให้ลงครับถึงเป็นรถสองแถวแต่ว่ามันเป็นรถแบบประมาณว่าตู้ทึบสินะแบบว่าปิดปิดข้างหลังไว้แล้วก็เด็กน้อยมันออกบ่ได้สินะ มันก็ต้องคาอยู่ในหันสินะครับเรากับลากรถคันนี้แหละครับ จนฮอดหน้าโรงเรียนแต่ไม่ถึงโรงเรียนครับถึงแค่หน้าประตูโรงเรียนเพราะว่าล้อมันหลุดก่อน พ่อศักดิ์เราฝันประมาณนี้ครับ เราฝัน โอ้ยเราว่า แต่ถ้าเรื่องจริงครับเราก็บอกว่าถ้ายางยางมันแตกเพราะว่านั่นคือก็ต้องจอดแล้วแต่ในความฝันคือเราบ่จอดได้เลยครับไม่จอดเลย เราคือสิมีอคติประมาณว่า ต้องส่งให้เด็กน้อยฮอดถึงโรงเรียนถ้าบ่จังซั่น คือคุณครูเขาสิ ทำโทษนักเรียนแล้วก็ประมาณว่าเขาสิทำโทษคนขับรถนำสินะ แบบในใจเราก็เลยคิดว่าต้องส่งเด็กๆให้ถึงโรงเรียน แต่เราก็บ่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยเด็กน้อยนะครับเนาะเราก็ขับไปเลยอันนี้คือในความฝันนะครับไม่ใช่ชีวิตจริง ในความในความฝัน เราก็ฝันประมาณนี้ครับนี่คือความฝันของพ่อศักดิ์ <coughs> งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกถามว่าตัวเลขตัวไหนแล้วก็ต่อเลยครับน่าจะเป็นทะเบียนรถละเอ้า ทั้งยางแตกทั้งล้อหลุด เด็กน้อยก็อยู่บนรถพร้อม และก็ไม่ได้ไปไหนเลยเลย บ่ได้ไปไสเลย บ่แน่ครับเลขนี้อาจจะอยู่ อยู่แล้วก็ได้ เพราะว่ารถมันยางแตกแล้วแทนที่เราจะจอดไม่จอด ประมาณว่าอาจจะโมโหก็เลยเฮ็ดให้ล้อหลุด อยู่คิงนิ่งเลยครับ ทั้งทะเบียนรถทั้งเด็กน้อยแต่เราบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยมีจักคนนะครับแต่ในในความฝันเราบอกว่าเด็กน้อยหลาย เด็กน้อยหัวเอาปอไอแปะประมาณปสามปสี่ประมาณนี้ครับ เราเห็นแต่ว่า เราบ่ได้นับจำนวนคนแต่ทีเนี่ยคือหูว่ารถมันยางแตกแล้วก็ยังฝืนบดไปอยู่ แล้วก็มาฮอดหน้าโรงเรียนแล้วกำลังกำลังสิเข้าฮอดโรงเรียนครับล้อหลุดก่อน แปลกครับ ไม่แน่ครับเลขนี้อาจจะหยุด เขาให้หยุดแล้วแต่เราบ่หยุด หลุดเลย เลขนี้อาจจะอยู่แล้วกันนะครับทะเบียนรถเนาะครับเนาะทะเบียนรถที่ว่า พ่อศักดิ์เราฝันครับ เป็นหยังเราถึงหูว่าเป็นไอ้ เราจำทะเบียนรถได้เพราะว่ารถคันนี้คือเป็นรถที่ว่าพ่อศักดิ์ เราคุ้นเคยแล้วก็เราก็เห็นประจำครับทะเบียนรถคันนี้ ทะเบียนรถพ่อศักดิ์เราขับครับในความฝัน หก หนึ่งเจ็ดห้า หกหนึ่งเจ็ดห้าครับอันนี้คือทะเบียนรถนะครับนี่ นี่คือทะเบียนรถของพ่อศักดิ์ครับ บ่แน่ครับอาจจะมาก็ได้ แต่ถ้าถามว่า มักนำบ่ ผมเนี่ยก็อาจจะ มักอยู่หนึ่งก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขคล้ายๆกันกับเลขของผมเลยเด้คล้ายเลขตรงกับผมเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มีหลายๆคนเหมือนกับเลขตัวนี้ เป๊ะเลย หรือว่าตัวนี้จะมาบ่ หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้า ก็ไม่แน่ครับอาจจะมาก็ได้ เราบอกแค่ทะเบียนรถครับบ่ได้บ่ต้องถามว่าอยู่ครับ บ่ต้องถามเลขที่บ้านเอาแค่ทะเบียนรถก็พอครับ บ่แน่อาจจะออกตรงๆเหมือนกับความฝันของพี่เอกก็ได้เนาะ เราฝันยามใดเลขออกยามนั้นนะครับ ก็ ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะว่า ก็อย่าลืมตัดเลนครับ อย่าลืมตัดเลนว่า <coughs> อาจจะมาสองตัวหรือมาสามตัวก็ได้ แต่ว่าผมสิบ่ขอตัดให้นะครับ ผมจะบ่ขอแยกให้นะว่าเป็นเลขตัวใดแน่แต่จะขอเกินๆซื่อๆอาจจะเป็นหกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดห้าหรือหนึ่งเจ็ดห้าครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง ถ้าหากว่าผมตัดให้แล้วมาวางเลขหลายตัวเนี่ยบางทีมันจะเป็นเลขหลายหางหลายๆคนอาจจะสับสนครับว่า ผมบอกเลขหลายเกินไปสินะ ถึงจะออกก็ให้ทุกคนลองไปจับจับเอาครับ มันจังสิบ่ต้องสับสนนะครับเนาะอาจจะดู แล้วว่าโอ้ยกบหน้าจับให้หลายโพดเลือกบ่ถูกใช่นะแต่หากว่ามักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับนี่หกหนึ่งเจ็ดห้า ก็แค่เลือกที่นี่ครับเผื่อมันออกสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังก็ให้เฮาเลือกเอาครับผม นี่คือความฝันของพ่อศักดิ์ฝันยามใดเลขออกยามนั้นจริงๆนะครับงวดที่ผ่านมาก็เราก็ถือหนึ่งเก่าเนาะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้ถูกสามตัวนะครับเนาะก็คือเกือบถูกว่าง่ายคือเกือบถูกสามตัวนะครับเลขออกห้าหนึ่งเก้าแต่เราก็ซื้อหนึ่งเก้า เลขฝันของเรา ในหลายงวดที่ผ่านมา การลองมีหน้ามั้งครับนี่คือความฝันของเราต่องวดเลย ตอนแรกอะผมบ่ได้ คิดว่าเราสิบอกให้ฟังไหน แต่อันนี้คือเราทักมาว่า สิลองฟังบ่เพราะว่าฝันแปลกๆอีกแล้ว แปลกตรงที่ว่าบ่เคยได้ขับรถนักเรียนเด้ ปกติก็บ่มีบ่ได้ขับรถให้ส่งนักเรียนพร้อมปกติก็อยู่แต่บ้านแล้วว่า ลองพิจารณามั้งครับ อีกรอบนึงครับคือทะเบียนรถคือ หกหนึ่งเจ็ดห้าครับผมฝันพ่อศักดิ์งวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม